เรามาดูศีลข้อที่หนึ่งจุลศีลนี่ยิ่งชัดไม่รู้จะชัดยังไงเลยนะ มาดูจุลศีลข้อที่หนึ่งกัน แล้วก็จะชัดเจนว่าการกินสัตว์เนี่ย นะเป็นบาปจริงๆนะ จุลศีลข้อที่หนึ่ง นะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่9ข้อที่255จุลศีลศีลที่ละเอียดที่สุดสูงที่สุดของพุทธ นะเป็นอย่างไรข้อที่หนึ่ง ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันทะใน วางสิ่งที่เป็นโทษทัน ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น มีการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นโทษต่อสัตว์ไหม เป็นโทษต่อสัตว์เลยเนี่ยมันเป็นโทษเป็นทันต่อสัตว์ถ้ากินเนื้อสัตว์เนี่ยท่านให้วาง มันเป็นโทษเป็นทันต่อสัตว์ นะแล้วก็เป็นโทษทันต่อตนเองด้วยมีวิบากร้ายต่อตนเอง วางศาสตราอาวุธหรือวิชาหรือวิธีที่เบียดเบียน ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นมีความละอายนี่ต้องละอายต่อบาปนะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นก็จะละอายที่จะฆ่าสัตว์ที่จะกินสัตว์หรือทำให้สัตว์เดือดร้อนด้วยเหตุใดๆ จะมีความละอาย ที่จะทำให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเดือดร้อน มีความเอ็นดูปรารถนาดี นะ มีความกรุณาลงมือกระทำหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ นะให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นคือสัตว์ทั้งปวงข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนี่เป็นศีล ข้อปฏิบัติ เนี่ยการกินสัตว์นี่เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ไหม ไม่เป็นใครกินเราเป็นประโยชน์ต่อเราไหม ไม่เป็นแม้เขาไม่ฆ่าเองให้คนอื่นฆ่าแทน คนอื่นฆ่าแทน แล้วเขาก็กินเรากินญาติเราเป็นประโยชน์ต่อเราไหม ไม่เป็น ชั้นใดการกินสัตว์ แม้ไม่ได้ฆ่าเองเป็นประโยชน์ต่อสัตว์ไหม ไม่เป็นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ เป็นโทษทำให้สัตว์ตายทำให้สัตว์เดือดร้อนทุกข์ทรมานนะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ถ้าเรารู้สัจจะแล้วซื่อสัตย์ต่อสัจจะ เราก็จะเห็นความจริงอันนี้ ยิ่งลงมือปฏิบัติเลยก็ยิ่งเห็นความจริงชัดเลยว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอย่างไร นะมันจะเกิดผลดีหรือผลไม่ดีอย่างไรก็จะเห็นผลชัด นะ เนี่ย เพราะก็ชัดเจนนะการไม่กินสัตว์ก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์กว่าใช่ไหมสมมติไม่มีใครกินเราเป็นอาหาร ไม่มีใครกินเรากินญาติเราเป็นอาหารเป็นประโยชน์ต่อเราไหมเป็น นะ ถ้าไม่กินสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินสัตว์เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ไหมเป็นประโยชน์ต่อสัตว์เพราะฉะนั้นศีลข้อหนึ่งสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์นะนี่ศีลที่สมบูรณ์เป็นเช่นนี้ ต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่กินสัตว์ ลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ได้เท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นเท่านั้นนี่เป็นความสมบูรณ์ของศีล เมื่อปฏิบัติศีลได้สมบูรณ์เท่าไรเท่าไรนี่แหละ นะก็จะเป็นประโยชน์เท่านั้นเท่านั้น นะนี่ทั้งในแง่เชิงของการลดละเลิกเนื้อสัตว์หรือแม้ในแง่เชิงอื่นๆก็ไม่เบียดเบียนแต่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทุกมิติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าทำอย่างนี้นี่จะเกิดอานิสงส์ ก็จะมีอานิสงส์โอ้โหเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูอานิสงส์นะ อานิสงส์เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะ อานิสงส์ ของการปฏิบัติศีลที่สมบูรณ์นั้น จะมีอานิสงส์หรือประโยชน์อย่างไร ดูกระผู้มีอายุภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยนะจะไม่มีภัยเลยยิ่งทำสมบูรณ์ได้ทุกประเด็นยิ่งไม่มีภัยเลย แต่แม้ได้ประเด็นเดียวเรื่องเนื้อสัตว์ก็จะไม่มีภัยจากการกินเนื้อสัตว์ ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เราจะไม่มีภัยจากการกินเนื้อสัตว์ นะไม่มีภัย นะภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยเพราะศีลสังวรนั้นนะนี่แหละเพราะศีลสังวรนั้นพอเอาศีลนั้นมาสังวรมา ปฏิบัติมาระมัดระวังมาควบคุมมาปฏิบัติไม่ให้ผิดศีล ก็ไม่มีภัยแต่ไหนๆเลยจากพฤติกรรมใหม่นะจะไม่มีภัยเลย และยังไปดัน วิบากร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วย เปรียบเหมือนกษัตริย์ ผู้ได้มูรธาภิเษกกำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้น ดูกระผู้มีอายุภิกษุก็ฉันนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบ ภัยแต่ไหนๆ เพราะศีลสังวรนั้นภิกษุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายใน ดูกระผู้มีอายุด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล นี่แหละพูดถึงพร้อมด้วยศีลก็เป็นเช่นนี้นะ ก็จะมีแต่ความผาสุกในชีวิต นะชีวิตจะได้ความผาสุก นะ อันแรกอ่ะเอาขออันแรกนะ อันนี้อานิสงส์ นะอานิสงส์ของการปฏิบัติศีล นะที่สมบูรณ์นะอ้าว ก็ดูได้ นะถ้าศีลที่สมบูรณ์ก็จะได้อย่างนี้แหละ นะ เราไปดูการปฏิบัติศีลที่พระพุทธเจ้าตรัสในปุญญาภิสันทสูตรนะ อาจารย์ให้ดูสูตรนั้นสูตรนี้วันนี้เป็นเทศกาลช่วงนี้เทศกาลกินเจแล้วเข้าเทศกาลกินเจแล้วก็ต้อง เรียนรู้ให้เข้าใจ เรียนรู้ให้เข้าใจ เดี๋ยวเราไปหยุดดูในปุญญาภิสันทสูตรก็ยิ่งชัดเลยนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ ชัด ความเป็นบุญนะปุญญาภิสันทสูตร ความเป็นบุญแท้ๆเนี่ยเป็นยังไง นะความเป็นบุญแท้ๆเป็นเช่นใด นะ จริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสในโลกสูตรว่าทุกสูตรในสอดคล้องกันหมดไม่ขัดแย้งกันเลย ไม่มีอะไรขัดแย้งกัน นะ ไม่มีอะไรขัดแย้งกัน จะสอดคล้องกันหมดเลย นะทุกสูตรสอดคล้องกันหมดเพราะฉะนั้นในการ ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์นี่แล้วโหดีที่สุดเลย นะ ก็ไม่ฆ่าสัตว์ลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็ ทำให้ไม่เกิดการเบียดเบียนสัตว์ นะ ในปุญญาภิสันทสูตรนี่จะเป็นความเป็นบุญ นะความเป็นบุญแท้ๆของพุทธะ นะ พระพุทธเจ้าในตรัสไว้เลยต้อง ไม่เบียดเบียน โดยประการใดๆทั้งสิ้น นะ ไปไหนละทะลุมายัง เอาเรื่องเนื้อสัตว์กันก็แล้วกันนะเอานี้เราค่อยความไปถึงความเป็นบุญเลยเอาเนี่ยเอาเนื้อสัตว์ที่กินได้กับกินไม่ได้นี่ก่อนก็แล้วกัน จะชัดๆเลย พระไตรปิฎกเล่มที่1เรื่องเนื้อเดนสัตว์5เรื่องข้อ137ก็โดยสมัยนั้นแล ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุหลายรูป ลงจากภูเขาคิชกูฏ พบเนื้อเดนราชสีห์ เนื้อเดนคือมันตายเองหรือมันกินกันแล้วมันเหลือ สัตว์กินกันแล้วมันเหลือ หรือมันตายเองเป็นเดนสัตว์ จึงใช้อนุสัมบันให้ต้มแกงฉันและมีความรังเกียจจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายไม่เป็นอาบัติเพราะเนื้อเดนราชสีห์ นะเนื้อสัตว์ที่กินได้คือเนื้อที่มันตายเอง ถ้ามันตายเองหรือมันฆ่ากันตายนี่กินได้นี่เขาเรียกว่าเดนสัตว์ มันตายเองหรือมันฆ่ากันตายนี่กินได้ไม่เป็นอาบัติ นะอันนี้ถ้าเนื้อสัตว์ที่กินได้ นะ ต่อไปก็เป็นเนื้อเดนเสือโคร่งก็เนื้อหาเดียวกัน เนื้อเดนเสือเหลืองเนื้อเดนเสือดาว นะเนื้อเดนสุนัขป่าก็เนื้อหาเดียวกัน นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เป็นอาบัติเพราะอันสัตว์ เพราะเป็นเนื้ออันสัตว์ที่เราฉันหวงแหนนะคือมันไม่ได้หวงแหนมันตายเองหรือมันกินกันแล้วก็ตายแล้วมันก็ทิ้งไป เป็นวิบากของมันโดยตรงไม่ได้เกี่ยวกับคนผู้อื่น นะก็ไม่เป็นอาบัติ นะอันนี้เป็นเนื้อสัตว์ที่กินได้ ช่วงหลังมาเนื้อเหล่านี้พระเจ้าไม่ให้ฉันเลย เนื้อหมาเนื้อเสือต่างๆเนี่ยนะเนื้อสัตว์10อย่างมังสัง10ท่านไม่ให้ฉัน นะมังสัง10นี่ท่านไม่ให้ฉันเพราะว่า ฉันไปแล้วเนี่ยนะมีภิกษุนี่ถูกสัตว์ทำร้าย สัตว์มันเข้าใจว่าเป็นศัตรูมันมีกลิ่นออกท่านก็เลยไม่ให้ทำร้าย ถ้าไม่ให้ฉัน ถ้าเป็นมังสัง10รวมทั้งเนื้อคนเนี่ยท่านไม่ให้ฉันแต่ถ้าเป็น เนื้อสัตว์อื่นนอกจาก10อย่างนี้เนี่ยถ้ามันตายเองหรือว่ามันกินกันแล้วเหลือเนี่ยอันนี้ฉันได้ไม่อาบัติแต่ถ้า นั่นจะอาบัตินะถ้าไปฉันเนื้อที่จงใจฆ่านี่อาบัติเลย นะอย่างเช่นในพระไตรปิฎกที่ 13 ข้อที่60นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน นะ ตรัสไว้ชัดเจนจริงๆไล่มาตั้งแต่ชีวกสูตรเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวอ่านชีวกสูตรให้ฟัง ชัดเจนชีวกสูตรนี่ก็ชัดเจนมากนะพระไตรปิฎกที่13ชีวกสูตรเรื่องหมอชีวกโกมารภัจ ข้อที่56สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณอัมพวันของหมอชีวกโกมารภัจเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแลหมอชีวกโกมารภัจเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าได้ฟังคำนี้มา ชนทั้งหลายย่อมฆ่าสัตว์เจาะจงพระสมณโคดม คือชนทั้งหลายย่อม เจาะจงฆ่าสัตว์และเอามาถวายพระสมณโคดมนั่นเอง นะอันนี้อุทิศสังปานัง ภาษาบาลีอุทิศสังปานังอุทิศแปลว่าเจาะจงปานังก็คือปลาน ชีวิต เจาะจงฆ่าชีวิตสัตว์นะและเอามาถวายพระสมณโคดม พระสมณโคดมทรงทราบข้อนั้นอยู่ยังเสวยเนื้อที่เขาทำเฉพาะตนที่ถูกคืนนี่นะเนื้อที่เจาะจงฆ่าแล้วนำมาเพื่อตนนั่นแหละถ้าจะแปลให้ถูกให้ชัด อาศัยตนทำดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนเหล่าใดกล่าวอย่างนี้ว่าชนทั้งหลายย่อมฆ่าสัตว์เจาะจงพระสมณโคดมเนี่ยอุทิศสังปานัง อุทิศสังเนี่ยนะเป็นการเจาะจง ปานังก็ปลานชีวิตเจาะจงเอาชีวิตสัตว์แล้วเอามาถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระสมณโคดมทรงทราบข้อนั้นอยู่ยังเสวยเนื้อที่เขาทำเฉพาะตน คือเนื้อที่ถูกเจาะจงฆ่าแล้วนำมา เพื่อตนอาศัยตนทำดังนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ากล่าวตรงกับที่พระผู้มีพระภาคตรัสไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคโดยคำอันไม่เป็นจริง ชื่อว่ายืนยันธรรมอันสมควรแก่ธรรมการกล่าวและกล่าวตามที่ชอบธรรมจะไม่ถึงข้อติเตียนละหรือว่างั้นนะหมอชีวกก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าท่านยังฉันเนื้อสัตว์ที่เขาจงใจฆ่าเนี่ย จะไม่ถูกติเตียนหรือนะเขาจงใจฆ่าแล้วเอามาถวายท่านเนี่ยไม่ถึงข้อติดถูกติเตียนละหรือ เนื้อที่ไม่ควรบริโภคและควรบริโภค3อย่าง57พระพุทธเจ้าตรัส นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระชีวก ชนได้กล่าวอย่างนี้ว่าชนทั้งหลายย่อมฆ่าสัตว์เจาะจงพระสมณโคดม เนี่ยนี่แหละ เจาะจงฆ่าสัตว์แล้วมาถวายพระสมณโคดม พระสมณโคดมทรงทราบข้อนั้นอยู่ยังเสวยเนื้อที่เขาทำเฉพาะตนคือเจาะจงฆ่าแล้วนำมาเพื่อตนนี่แหละอาศัยตนทำดังนี้ ชนเหล่านั้นจะชื่อว่ากล่าวตรงกับที่เรากล่าวหามิได้ ชื่อว่ากล่าวตูเราด้วยคำอันไม่เป็นจริงพระเจ้าว่าเราถูกกล่าวตู ดูกระชีวกเรากล่าวเนื้อว่าไม่ควรเป็นของบริโภคโดยเหตุ3ประการคือ เนื้อที่ตนได้เห็นเนื้อที่ตนได้ยินเนื้อที่ตนรังเกียจ นี่ตนเห็นว่าถูกฆ่าได้ยินว่าถูกฆ่ารังเกียจว่าถูกฆ่า เนี่ยถูกคนฆ่ามาเนี่ยตัวเองก็โอ้รังเกียจเพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ก็รังเกียจรังเกียจว่า มันถูกฆ่า รังเกียจว่ามันเป็นบาป พระพุทธเจ้าบอกเรารังเกียจอกุศลธรรมทั้งมวล ก็รังเกียจว่ามันเป็นอกุศล มีปัญญา ดูกราชีวกเรากล่าวเนื้อว่าเป็นของไม่ควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการนี้แหละ นี่ได้ยินครับว่า เรากล่าวว่าพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่ควรบริโภคมีไหม ข่าวกฎว่าไม่ควรบริโภคพืชพันธุ์ธัญญาหารมีไหมไม่มีเลยนะมีแต่พูดเรื่องเนื้อสัตว์นี่แหละ นะท่านไม่ได้กำหนดเลยว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ควรบริโภคไม่มี นะเพราะฉะนั้นการบริโภคพืชพันธุ์ธัญญาหารผิดไหม ไม่ผิด แต่การบริโภคเนื้อสัตว์ที่ถูกจงใจฆ่าผิดไหมผิดนี่คนจงใจฆ่าผิดชัดๆเลยเนี่ย ผิดเลย แค่เรา ได้เห็นได้ยินแล้วก็โอ้รู้สึกรังเกียจที่ น่ารังเกียจที่เขาถูกฆ่ามา น่า มีความมั่นใจว่าถูกฆ่ามานั่นเอง สงสัยว่าฆ่ามาหรือเปล่านะถ้าสงสัย ท่านก็ไม่ให้ฉันแล้ว ท่านไม่ประมาทพระพุทธเจ้าท่านไม่ประมาท ถ้าแค่สงสัยว่าเขาอาจจะฆ่ามานะก็กินไม่ได้แล้ว นะต้องมั่นใจว่าเขาไม่ฆ่ามา ต้องมั่นใจว่ามันตายเองหรือเป็นเดนสัตว์นะเป็นเดนสัตว์นะมันกินกันเหลือหรือมันตายเองจึงจะกินได้ ดูกระชีวก เรากล่าวเนื้อว่าเป็นของควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการคือ เนื้อที่ตนไม่ได้เห็น เนื้อที่ตนไม่ได้ยินเนื้อที่ตนไม่ได้รังเกียจ นี่ไม่เห็นว่าถูกฆ่าถูกคนฆ่าไม่ได้ยินว่าถูกคนฆ่าไม่ได้รังเกียจว่าถูกคนฆ่า มั่นใจว่ามันตายเอง มั่นใจว่าคนไม่ได้ฆ่ามันตายเองหรือมันกินกันเหลือจึงจะกินได้ ดูกระชีวกเรากล่าวเนื้อว่าเป็นของควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการนี้แลนะนี่ท่านก็ตรัสอย่างนี้ ทำบุญได้บาปด้วยเหตุ5ประการอันนี้ก็ทำบุญได้บาปเลยด้วยเหตุ5ประการเลย ข้อที่60ดูกระชีวกคือหลงว่าเป็นบุญแต่แท้ที่จริงไม่ได้บุญหรอกมันเป็นบาป ดูกระชีวกผู้ใดเจาะจง ผู้ใดฆ่าสัตว์เจาะจงตถาคตหรือสาวกตถาคต ก็คือเจาะจงฆ่าสัตว์แล้วเอามาถวายตถาคต หรือสาวกตถาคตผู้นั้นย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเหตุ5ประการคือ ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายจงไปนำสัตว์ชื่อโน้นมาดังนี้ชื่อว่าย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเหตุประการที่หนึ่งนี่บอกไปเอาสัตว์มาเลยนะ สอง ผู้นั้น สัตว์นั้นเมื่อถูกเขาผูกคอนำมา ได้เสวยทุกข์โทมนัสชื่อว่าย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นมากด้วยเหตุประการที่สองนี้นี่ก็บาปมากไม่ใช่บุญมาก สามผู้นั้นพูดอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายจงไปฆ่าสัตว์นี้ชื่อว่าย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเหตุประการที่สามนี้ สี่สัตว์นั้นเมื่อกำลังเขาฆ่าย่อมเสวยทุกข์โทมนัส ชื่อว่าย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเหตุประการที่สี่นี้สั่งฆ่าเลย อันนี้ฆ่าเลยลงมือฆ่า ห้าผู้นั้นย่อมยังตถาคตและสาวกตถาคตให้ยินดีด้วยเนื้อเป็นอกัปปิยะเนื้อที่น่ารังเกียจเนี่ยเนื้ออกัปปิยะเนื้อที่น่ารังเกียจ นี่แหละต้องรังเกียจรู้ว่าเนื้อที่จงใจฆ่าเนี่ยมันน่ารังเกียจ น่าเป็นบาปชื่อว่าย่อมประสบบาป ไม่ใช่บุญเป็นอันมากไม่ใช่บุญมากนะมันเป็นบาปมากนะ เป็นบาปมากไม่ใช่บุญมากด้วยเหตุประการที่ห้านี้ ดูกระชีวกผู้ใดฆ่าสัตว์เจาะจงตถาคตหรือสาวกของตถาคต นี่เจาะจงฆ่าสัตว์แล้ว เอามาถวายตถาคตหรือสาวกตถาคตผู้นั้นย่อมประสบบาป <coughs> มิใช่บุญเป็นอันมากโดยเหตุ5ประการนี้ นะ เล่มที่13ข้อที่58ดูกระชีวกในธรรมวินัยนี้อาศัยบ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เธอมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่า โดยความมีตน ทั่วไปในทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ นะข้อที่59เธอมีใจประกอบด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขาก็เนื้อความเดียวกัน นะ เนี่ย ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้นะ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน นะข้อที่61เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ชีวกโกมารภัจได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุทั้งหลายย่อมฉันอาหารอันไม่มีโทษหนอเห็นไหม ต้องฉันอาหารที่ไม่มีโทษ ไม่มีโทษนี่แหละ ฉันอาหารที่ไม่มีโทษก็คือนี่แหละ นะ อาหารที่ ไม่ใช่เนื้อสัตว์ นะไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่ถูกคนจงใจฆ่า นะทานพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลัก ถ้าจะต้องทานเนื้อสัตว์ต้องเป็น มันตายเองหรือมันกินกันเหลือ นี่จึงจะไม่มีการเบียดเบียนชีวิตใดๆนะ นี่ชัดเจนมากเลย นะ ชัดเจนมากเลย นะ ต้องไม่มีการเบียดเบียน นะ เขาก็จะชอบพูดกันว่าแล้วที่พระเทวทัตไปขอพระพุทธเจ้านะ พระเทวทัตไปขอพระพุทธเจ้านะ ขอเชื่อว่า ให้บัญญัติ นะให้บัญญัติเรื่อง ลงโทษคนไม่กินเนื้อสัตว์พระพุทธเจ้าก็คนกินเนื้อสัตว์พระพุทธเจ้าก็ไม่เอาด้วย นะ พระพุทธเจ้าก็ไม่เอาด้วย เดี๋ยวดูข้อนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ไปถึงเทวทัตเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นยังไง นะ อ๋ออันนี้เรื่อง นะ เอาเรื่องเทวทัตก่อนกันละกัน เอาเรื่องเทวทัตโอ้สนุก <laughs> เอาให้ชัดๆเลยนะก็ถ้าเข้าใจแล้วก็ลดละเลิกการทานสัตว์ไป นะช่วงนี้เทศกาลกินเจทำให้ถูกต้องเลยยิ่งเป็นบุญกุศลเหนียวนำกันเหนียวนำกันเลยนะตอนนี้มันจะ ได้มีโอกาสสั่งสมบุญกุศลนี้ นะพระไตรปิฎกเล่มที่1ข้อที่591นะมาฟังเรื่องเทวทัตบ้างคนนี่นึกว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นลูกศิษย์เทวทัตมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ้การ ไม่กินเนื้อสัตว์เป็นลูกศิษย์เทวทัตมันไม่ใช่ ฟังดีๆ เล่มที่1ข้อที่451ครั้งนั้น พระเทวทัตพร้อมด้วยบริษัท เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงสรรเสริญคุณแห่งความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใส ไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวัตถุห้าประการนี้เป็นไปเพื่อความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าขอประทานพระวโรกาส เราก็ขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายควรอยู่ป่าตลอดชีวิตผู้ใดอาศัยอยู่บ้านโทษพึงถูกต้องภิกษุนั้นฟังนะให้อยู่ป่าตลอดเลย นะถ้าใครไปอยู่บ้านให้ทำโทษเลย